สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก channel วัตฟอร์ด Raptor นะ วันนี้ครับส่งงานด่วนนะ เป็น Raptor ปี ยี่สิบ นะครับ มาใส่ล้อกับยางนะครับ ตัวนี้จองไว้นะครับ เนื่องจากว่ารอยางนำเข้านะครับจาก ยู เอส เอ นะเป็นยาง บี เอฟ เค เอ็ม สาม นะ เป็นยางมัดนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ สามสิบห้า นิ้วนะฮะ แล้วก็ใส่กับตัวกันชนเดิมนะครับของเจ้าคันนี้ อันนี้ จะเห็นว่า ด้านหลังมันต่ำกว่านะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่มันต่ำแล้วก็มียางอยู่ข้างหลังนะ ถ้าทรงคันนี้ก็ หน้าหลังจะเท่ากันนะ ตัวนี้ล้นอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับ อ่านี่ดอกโหดๆเลย ล้อเป็น Fuel Fuel Off-Road นะครับลายสโตรกนะฮะ นี่นะครับ ล้อหน้าก็ล้นสามนิ้วนะครับ กันโคลนยังอยู่นะครับเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางเรานะครับ แล้วก็คันนี้ใช้วิธีการ ตกแต่งซุ้มล้อแบบใหม่นะ ให้ดูโดยรวมข้าง นี่นะครับประมาณนี้นะฮะ ใช้เป็นกันชนเดิมนะครับ อันนี้กำลังรอส่งงานลูกค้านะครับ อ่าอันนี้เป็น งานซุ้มล้อนะครับ มีการตกแต่งวงเลี้ยวนะฮะ นี่นะครับ ตัวกันโคลนยังอยู่นะแล้วก็ ตกแต่งซุ้มล้อ อันนี้เป็นคันแรกที่ ใช้วิธีตัดแบบใหม่นะครับ งานเนียนกริบนะเนี่ย ล้อลนๆนะฮะ ปกติถ้าจะเอาล้อตัวนี้ไปใส่กับ Raptor เดิมๆก็ใส่ไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะยกข้างหน้าก็ใส่ไม่ได้นะครับ นี่นะ นอกจากว่ายกห้านิ้วนะครับ ถึงจะใส่ได้ อันนี้ยกประมาณหนึ่งนิ้วครับ เห็นไหมครับอ่าให้ดูรอบอีกรอบหนึ่ง ใกล้ๆนะครับ ผมล้อ วงเลี้ยวไม่ติดนะครับประมาณเหลือพื้นที่ประมาณหนึ่งนิ้วช่องว่าง อ่านี่ครับตรงสีน้ำเงินเห็นไหมครับอันนั้นจะเป็นข้อรอง ความนุ่มนวล ก็เหมือนเดิมปกตินะครับแล้วก็ การขับขี่ก็ปกตินะครับอยู่ที่การตั้งศูนย์นะครับ ตั้งค่า camber นะครับ caster มุมต่างๆนะครับก็จะขับได้ดีเหมือนเดิม แต่การออกตัวก็อาจจะอืดไปนิดนึงนะครับอืดอืดมากกว่าเดิมหน่อยเดียว นะฮะ ก็แก้ไขโดยการเปลี่ยนท่อไอเสียกับชุดคันเร่งไฟฟ้านะครับ โอเคก็เดี๋ยว คันนี้ก็ส่งงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็มารับแล้วนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ